ว่า
เขมรติดลิขสิทธิ์
ถ้าเบาอย่างอื่นก็เบาได้
เอามันเราลงแล้ววะ
บอกว่า อันเจ้ากินเขาไปเพราะบอกว่าเจ้ากินเขาไปแล้วปัดเสียเพื่อนชื่อเขาไหมบัวสวรรค์มันนะว่าโอ้ย
ต้องยังไงหลังบุ๊บ
ไปเรียกว่า ไปเรียกว่าไปขอโทษขอขอโทษข่อยลืมข่อยลืมสอนเจ้าเพื่อนชื่อเขานะเพื่อนบัวสวรรค์เจ้ากินเขาไปมันนะ
ลองบอกไปกันดูเนี่ย
จำได้ไหมคำเมื่อกี้
คือว่ามึงคือว่า
เห็นบอกเพิ่นถามน่ะ
จำได้ไหม
มึงไปถามเจ้ากินเขาไปดิ
จำได้ไหมจำได้ไหมคำเมื่อกี้เนี่ยจำได้ไหม
บัวสวรรค์กินเขาไป
อะไรนะ
บัวสวรรค์กินเขาไป
เจ้ากินเขาไป
บัวสวรรค์กินเก่าไป ได้ไหม
ไม่ได้ ไปใส่มา
ไม่ใกล้เลย ไม่ใกล้กับที่สอนเลยอ่ะ
ไปไหนมา
ไม่ใช่ที่ที่สอนเมื่อกี้ไหมที่สอนเมื่อกี้ไหม
ไม่ใกล้เลยอ่ะ
ลงต่ำลงต่ำต่ำก่อน
เจ้ามีแฟนเหรอไป
บัวตามลงบัวสวรรค์กินข้าวไป
ว้ายสูงมากเลยมันสูงอยู่
อะไรไอ้ถ้าถ้าพูดอันนี้ถ้าพูดตามตามภาษาผมนะ
ไม่ไม่ไม่
ผู้บอกแต่ผู้สอนกับบ่
บัวสวรรค์
บัวสวรรค์
เออนี่ได้
เออ
เออเออ
นี่ได้ นี่ได้ อันนี้ได้ อันนี้ได้
เจ้าเจ้ากินเขาไป
เออ เจ้ากินเขาไป
เออ
เอออันนี้ได้ได้ได้
ได้ไหม ได้ไหม
เออ
เอาลองดูลอง
ได้
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ดูลองดู
บัวสวรรค์
ก็หันดูเขาสิจะมาดูอะไรผมล่ะ
อ่ะ
เก่งยังวะ
บัวสวรรค์ เจ้ากินเขาไป
เออเดี๋ยวไปไปเมื่อกี้ไม่ได้
เอาแล้ว
ก็ได้เจ้ากินเขา
ไปเมื่อกี้ มันยังเป็นไปไปภาษาไทยอยู่อะไป
เอาไปลงนี่หน่อย
เออ
ไปแบบติด
ไปไป
ไป
เปาเปา
ไปไป
ปิดติดติดแต่ว่าติดแฟต
แล้วแล้วเว้าอยู่บ้านเว้าจัง
นี่ไป
ไป
เจ้ากินเขาไป
ใดกัน
ว้าว
อืม
มันต่ำเกิน
เป่าเป่า
เขาบอกเขาบอกเขมรไหมพ่อ
ไป
อ๋อเว้าอยู่บ้านเว้า
ไป
เอาเจ้ากินเขาไป
เขมรบ่ เขมรบ่เว้าลาวบ่ได้เด้เขมร
เออเนี่ย ไป
บัวสวรรค์
เว้าไทย
ชาบบ่
เจ้ากินเขาไป
เว้าไทยกับภาษาเขมร
แม่นเขมรก็
แต่
เออ
ชาร์ป
บอก
ว่าคันเฮาด่าเขาภาษาลาวเขาฟังออก
ใช่ไหม
ต้องบ่ได้เล่าเลยพอ
มันชาร์ปไหม ชาร์ปหรือแฟต
ฮะ
ใช่บ้านลาวบ้าน
เจ้ามีแฟน
ไป
ไป
ไปไหม
เจ้ามีแฟนไป
บ่ทัน
เจ้ามีผู้เออเจ้ามีผู้บ่าวไปไหมเหรอ
ถามว่าทันคนอย่างเงินเล่าติ
ไปไหนอ่ะ
โมแมน
เล่าบ่ได้
บัวสวรรค์เจ้ามีผู้บ่าวไป
ฟังหมอลำบ่รู้เรื่อง นี่ว่าเป่าเสียงไล่หมอลำมวนข่อย
เมื่อยเลยดิ
แล้วมากันนะ
ยังเงินเราหมอลำเป่าบ่ได้เลย
โน้ตตัวสุดท้ายเยอะต้องแปดบ้าง
บ่
อะไรอีกนะ
นะ
ฟังฟังลำบ่ออก
เขาสอนยังอีกเหรอ
บัว
เออ
ทำไม
สวรรค์เจ้ามีผู้
ไป
เจ้ากินเขาไป
บ่าวไปเอง
เนี่ย
เออ
เจ้า
เดี๋ยว
เจ้า
มีแฟน
จะจะ
กินเขาไป
ไป
จะพูดเลย
แฟนมันก็เป็นภาษาไทยน่าสิเว้า
เจ้ากินเขาไป
ไป
เจ้ากินเขาไป
ได้
ไป เออไป
ติดชาร์ป
ก็ว่าผู้เบา
ไป
ชาร์ปเนี่ย
บัวสวรรค์เจ้ากินเขาไป
อันนี้ผู้บ่าว บัดนี้ผู้บ่าวบัดนี้
ไม่ต้องเน้น ไม่ต้องเน้นไม่ต้องเน้น
ตั้งใจว่า ยัน
เรา
ไม่
เปา
เราเราเด่นนะ
ต้องเน้นไงเจ้ากินเขาไปแบบ
ยันเปา ยันเปาถ้า
ไม่ไม่ต้องมีอะไรข้างบนน่ะ ไม่ต้องมีอะไรข้างบนตัวโน้น
เออ เอาแบบเฉยๆเลยนี่
ถ้าเป็น ถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาสะกดนะ
อ่า เรากินเขาไป
ถ้าเป็นภาษาไทยสะกดมันจะเป็นสระไอปอปลาแล้วก็ไม้บวก
อะไรไม่บวก
อ๋อไอ
ไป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 
ไปตอนนั้นอันนั้นไปตอนนั้น
ไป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 
ไปไป
ไม่เอกต้อง
บัวสวรรค์เจ้า
ไป
ไม่เอก
กินเขา
ไกลแล้ว
ไป
ไป
ไกลแล้ว
ไปเบอร์เบเบอร์
บัวสวรรค์เจ้ากินเขาไป
ไปไป ไป
มาไก่คือ
ไป
เอามันไม่
นี่ได้ได้
ไม่โทรไม่โทร
ได้
ไว้ลงไปเลย
ไม่โทรไม่โทร
เจ้ามีผู้บ่าวไป
ไป ไปไปไป
ไป
มันไม้อะไรอ่ะ
ไป
มันไม้อะไรไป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 
ว่าปลาไปหนึ่งสองหนึ่งเอาสองเบอร์
ไม่เอก
ไปไม่
ไป
สละไอปอ
ไป
ไป
ปลาไปเอกห้อย
เออ
ไปไปไป
หีสละอีกะลั่น
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นพวกเกี่ยว
ไปไปอ่ะอ่ะอ่ะคำไหน
เออ
ไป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 นะอันไหนอ่ะ
ไป
ไป
ไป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 
ไป
ไปไป
ไม่เอก
ไป
ไปไป
อืม
อืม
ไป
ไป
นั่นล่ะไป
ไปอย่างงี้เหรอ
ไป
ไปไปไป
เออ
ไปอันอันว่า
ไปไป
ไม่โทรไม่โทร
ไปถ้าเป็นภาษาไทยจะบอกว่าไปแต่ภาษาอีสานจะบอกว่าไป
ไปไป ไปไปบัวสวรรค์ บัวสวรรค์เจ้ากินข้าวไป
ไม่ไม่ไม่
ไป
สำเนียงอีสานมันจะติดช้ำ
ไป
โอ้ยข่อยสิข่อยสิเป็นกำลังใจให้เราหรือข่อยสินั่งหัวขวนเราพี่
ไง
เจ้าต้องสอน
น้องเอา
เจ้ามีผู้บ่าวไป
เรา เจ้าต้องสอนเราแหม
จะมีพระบ้าไป
เออ
เออ
เอ
อันเออนี่บ่มี
เออแล้วว่าต้องเมา
บ่แม่นเอาเว้าโพดเด้
มาเทื่อเดียวก็ต้องมาซ้ำอีก
ฮะ
สี่โมงแล้วเนาะ
เห็นเป็นวงสินี่เป็นนักดนตรีประถมที่ได้ติปหลายที่สุดเด้นี่นี่
ยังพอ
อีดี
สี่โมงแล้ว
ซุ่มเก่าๆนี่เอาเงินไป
ซ้อม
ขวัญใจ
เผา
ขวัญใจแม่ยกเด้นี่
ขายบัตร
ไปเล่นอยู่เมืองเลย
โอ้ยน้ำมือเอิญซุ่มแค่รับเชิญเดี๋ยว
คันได้ว่าแฟนแฟน
มานี่
มีน้องแพงนู่น
คลับแบบรู้จักกัน
สอนแล้วเว้า
โปกไอ้โปก
อยู่ว่าแม่นมีแต่มีแต่ติปจอง
สอนแล้วเว้าเว้าเล่าวใส่เล่าว่าผู้เจ้าก็สอนแล้วเว้าเขมรใส่
แต้มเจมแม่นไปสามคู่คู่จิน
มาเดี๋ยวจะบอกคอมเมนต์นั่งมาเลย
อยู่ เออ
เอาสมมุตินะสมมุตินะสมมุติว่าถาม
วางในน้องไปเถอะ
ถามแบบคอมเมนต์มันก็
สมมุตินะ
เออ
ดู
สมมุติถามถาม
บาดไงเล่าถามเขมรขึ้น
อาจารย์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 
ไอ้เติ้งเจ้าละคู่เขมิ้นมัน
ผมจะพูดเป็นภาษาไทย
ผู้ใดตะมุยปรีไปรปรีปรับ
ไอ้เติ้งเดี๋ยวด้วย
มีมาสอนกันนับเลขไม่ใช่เฮียบ่
ปรับมวยจุปรีปรับไปรปรับเปย
ไอ้เติ้ง
ดอบ
ดอกอิหยังก็ดอกดอกเลี้ยนนี่บ่
เอาดอบสิบดอบคือสิบ
ยิบ
ดอบบ่แม่นหยุดเรียนเด้บ่แม่นหยุดไว้เด้
ตี้มันเป็นคนละดอก
ดอบดอบมุ
มันเป็นดอก
ของเขาน่ะดอก
ยดอบปรี
เลี้ยน
คือหยุดเรียน
ดอบไปรดอบเปย
เอาสิเอาสิเอาสิเด้อเอียดเดี๋ยวเด้อผมจะ
มันดอกเด้ง
เรื่องบนละว่าอ่ะ
พูดผมจะพูดเป็นภาษาไทยนะ
รับรับสบาย
อ่า
แต่ว่าให้อาจารย์พูดเป็นภาษาถิ่น
เกเต
ภาษาภาษาเขมร
ภาษาอาจารย์นั่นแหละ
อ๋อภาษาท้อง
เออ
ผมจะพูดว่า
ถิ่น
บัวสวรรค์เจ้ากินเขาไปถ้าเป็นพูดภาษาอาจารย์นะ
อ๋อ บัวสวรรค์ฮบายรวย
เอาเลยนะชัดๆเอาชัดๆหวานเดี๋ยววะ
บัวสวรรค์
เป็นไหนวะนี่
เนี่ยฮบายรวย
เอ้ยคือมาบอกคือจังสี
ภาษาเขมรมันหวานมันนี่บอก
เนี่ยบัวสวรรค์เนี่ยฮบายรวย
ใช่
บ้าน
คือมาบอกคือจังสีพยายามสอนน่ะแหม
แล้ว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 พูดว่า
โฮบายแล้วอะ
บัวสวรรค์
สำเนียงแบบนี้แหละ
โฮบาย
เนี่ย
บัวสวรรค์
แล้ว
เออ
หัวปลาแล้ว
เนียง
หัวผาแล้ว
เออโฮบายโฮบายท่านเขาแล้ว
โอ
อ๋อ
ใช่เนี่ย้ เนียงเข้าไป
อ๋อ
บาดบาด
เนียงเข้าไปเนียง
บาดเอ้ยบาดผู้ชายเนาะบาดมันครับ ผู้หญิงว่างไงวะ
อีเนียงละออเลยสะอาดเลยเนียงสะอาดเลย
ตกนี่ตกนี่พี่ยาตก
บาด
อะไรเนี่ย
คือหวานแต่วันนี้
หัวเราะอะไรแบบนั้น
เอาแล้วตัว
พี่น้องเบังซอยข่อยเนี่ย
ใครสอน
ถ้าถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่าถามถามว่า
ผู้ชายในบาดบาดว่า
บัวสวรรค์เจ้าเจ้าเนียงมีแฟนยังเออเจ้ามีแฟนไปเออขอ
บาด
เมี่ยงน่ะของเขา
จะไปเนียง บัวบัวสวรรค์เจ้า
เมี่ยงน่ะของเขา
โอ้ยนายกองแตก
มีแฟนไป
บายกัน
บัวสวรรค์เนียงเมียนกะลอรวย
ที่บายนี่ เรา
ช้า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 
ช้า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 
บัวสวรรค์เนียงเมียนกำลอรวย
แปลว่าแปลว่าอะไรแปลว่า
เมียงเมียงกับเพราะกะโหลยไม่หยังบ่
บัวสวรรค์มี มีผู้เบาแล้วยังอะไรประมาณนี้นะ
โอ
แล้ว
กำ
้
ถ้าถ้า
ลอ
เออ
ถ้าสมมติว่าเขาตอบว่าไม่มีเขาต้องตอบว่ายังไง
ผู้เบา เต
ตี
มือว่ะ
มันบอกงานเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้แล้วไปเดี๋ยว
มา
มันก็
จะ
ก็ว่าเมียนตรี
ไปจังสัน
อาจารย์เป็นจั่งใดอาจารย์
มันก็ไป
มันเมียนเต
โอ้ยมันก็ไป
เป็นจั่งใด
เพราะว่าไม่มี
จังสัน
ลูกศิษย์เป็นตาพาน
ไม่มี
เลี้ยวเกียบท่าน
บ่
โอ้ยลูกศิษย์พวก
เมียนตรี
เดี๋ยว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 
เบิ่งเบิ่งทรงแล้วว่าเป็นอะไรเมียเล่าดอก
บ่มีนี่ว่างนี่ก็ยังไม่มีนี่คือ
ไม่มีไม่มี
ไม่ของของของเจ้าของเจ้าเมีย
ไม่เมียน
ไม่มี
ภาษา
ได้
บอก
ถิ่น
เมียก็ได้เดี๋ยวบังเอิญ
ไม่มีก็มันเมียน
มันเมียน
อีหยังเตเมื่อกี้นี่
เตว่าไม่
เออ
คือจะจบแล้วล่ะ no
มันก็สั่นโพด
เนี่ยไม่เตจบ
ไม่มีเมีย
มันเมียนเต
เออโอ้ยกลับมาเบิดนี่ไม่ต้องหรอก
เออ
เปล่า
อีบอกกูไอ้กู
เปล่าเนาะว่าเต
วันลมกันไหน
โอ้
ตีซื้อมาเลยไม่หมด
เออ
อ๋อย่ามผู้บ่าวอั่นถามนะจังสิตอบติดหน้าเวทีไหม
อ่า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 ถามบ้างไหนผู้ว่าถามแค่ว่าบ้างไหนผู้ว่าคอมเมนต์ถามบ้างไหน
เขาถามอะไร เคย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 ได้ยินเขาถามอะไรบ้าง
เคย แต่กับบ่เว้าแต่กับแต่กับเว้าไทยน้ำเพิ่น
เขาถามอะไรบ้าง
นี่ว่าเขาว่าเมียนพระวัน
ภาษาเขาเจ้าก็ว่าอีหยังบ่อะไรเต๋ออีหยังนี่ล่ะ
ฮะ
เอาเงินมาให้
สมมุติเนาะสมมุติเนาะถ้าสมมติว่าถ้าถ้าถ้าบัวบัวสวรรค์
น้องคืองามแท้
บอกว่าจะบอกว่าบัวสวรรค์สวยจังเลยเนี่ยจะบอกว่าไง
จ้ะยามเขาเจ้าว่าอีหยัง
บัวสวรรค์สวยจังเลย
อีบัวสวรรค์
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีหยังเกาะ
เอียงก่อน
ฮะบัวสวรรค์ละออเลย
เอียงเมื่อกี้นี่
บัวสวรรค์เนียงละออเลย
โมเมนต์คำนี้
บ่แม่นก่อนก่อนสิบอกอันนี้
โมเมนต์คำนี้
ฮะ
ตอนนี้เขาจะ
ว่าคำนี้มันเป็นหยัง
เอาไปว่าอ๋ออ๋อกำลังกำลังแบบปรึกษาทางสมองอยู่เมื่อกี้
มันเป็นมันเป็นมันเป็นคำอุทาน
มาได้คนเลย
แต่อ๋อแต่ว่าอ๋อ
เจ้าได้ยินหยังมาหนึ่งหัน
คอยได้ยินเต็มๆเลยนะ
คิดออกแล้ว
เอ้าข้อยก็ได้ยินเต็มเต็มๆอ๋อ
มันเป็นคำอุทานอ๋อคำแม่นคำแม่นคำแม่นปาภาษาปานนักกว่าสิอ๋อ
โอ้ยก็บ่เอาตัวออกมาใส่เนาะเอาสระอีมาใส่เนาะ
อ๋อเออนั่นแหละเออถูกต้องเลยอ๋อ
อ๋อ อ๋อคือถึงบางอ้อแล้ว
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว
สี่โมงแรงวะพ่อ
ไม่ทำไมไม่เอาตัวอมาใส่ทำไมเอาสระอีมาใส่
สี่โมงแรงมื้ออื่นไปพุ่น
พ่อจะไปแล้วบ่
โอ้กูเมื่อย
เจ้ารถอีหยังมานี่ โอ้
เออใบายโมงแล้วประมาณนั้นแหละ
มาแต่ใส
อุ้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะถ่วงจะถ่วงนี่
มาแต่ใส
บ้านแพ่บอกว่า บ้านของแพ่บอกคำว่ามาแต่เสย
ฮะ
มาแต่เสยเย็น
เออมันมีแต่เพียงไหนอยู่ดอก
มาแต่เสยเย็นบ้านแพ่บอกว่ามา
เรือกับรอลิงรอลิงให้มันขึ้นกกไม้ไปเลย
เอ้ยมันต้องมีใช่ไหม
ไม่ต้องมีรอเรือก็นู่นอยู่ในน้ำไปเลยผูกเชือกไว้นะถ้าเป็นเรือนี่
เข้ามากันไข เดี๋ยวเราเรือมันเดี๋ยวเราเรือมันมาหน่อย
ไม่ไม่พูดพูดแบบธรรมดาไง อย่างกอไก่ไม่ต้องใช้รอเรือเอา
กอไก่
กอไก่
เอาอาจารย์เปาอาจารย์เปาผมว่าอาจารย์
กอไก่มันก็
กอไก่ไม่ใช่กรอไก่นะกอไก่
กอไก่
เออเจ้าก็ไม่
น่ะมันมันได้หมี
คอไข่
ถ้ากรอ
เออหมี
คอขวด
กรอแบบว่าอาจารย์มันมันลีนะครับ
เอาใส
เออมันลี
ลองลองพูดคำว่าใสมาแต่ใสเอาใสคำว่าใส
มาแต่ใส
ก็ใส
ฝัน
ครับ
ฝันกับหวัน
ฝัน
เป็นบอใบไม้
หวัน
วัน
ฝัน
เป็น
วัน
ดาหวันเอ้ยอาจารย์รู้คำว่าดาหวันไหม
บอใบไม้
ลาวัน
เออบัวสวรรค์
บัววันบัววัน
บัวสวรรค์
บัวสะสะด้วยดิจะมาบัวหวันได้ไง
ไม่ได้
บัวสวรรค์
บัวสวรรค์
เอาสะมาด้วย
บัวสวรรค์
เออ ไม่มีเรือ
เอาไหมเอาไหมแต่ว่าให้มันเป็นสำเนียงอีสานบัวสวรรค์
เอ้ย
ไว้แล้วล่ะบ่หนู
บัวสวรรค์
อู้เจ็บท้อง
อืม
เออ
บัวบัวสวรรค์
มองนั่นนั่นหนู
บัวสวรรค์
เจ้ากินเขาไป
เออ
เจ้ากินเขาวไป
เอ
เออ
อ
โอ้ยมาเร็ว
ได้แล้วนี่กัน
มาเร็วคนเลย
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาเอาให้เป็นประโยคที่นี่ถาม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 เขาเอา
เออ
เออเริ่มเออ
เจ้ากินเขาวไป
อะไร
เออ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เนี่ย
ได้ได้ได้คำนึง
ฮือฮือไม่ต้อง ไม่ต้องขำนี่
นี่
ไม่มีอะไรต้องขำ
บัวเอาหนูมาแล้ว
อะไรมาเร็ว
เดี๋ยวกินเข้าไป
ไม่ได้แล้วเมื่อกี้ ทำไมก็มาแล้ว
ถ้ามันมีเอื่อยแล้วมากก็แย่
บัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดคิดคำต่อไป
เลยชั่วโมง
ขนาดคือแฟนอาจารย์เป๋าเนาะ
ก่อน
วายุคือสูบเขากดมาถึงมอง
ว่าอาจารย์เปาโสดบ่
มันมากดตั้งแต่
อาจารย์เปาโสดไหมเนี่ย
สูบสามเดียวที่
ก็โสดแล้วเนาะ
เออโสดละหนึ่ง
เอาไม่ก่อนนะ
มาถึงตอนนี้ก็ต้องโสดแล้ว
โอ้
โอ้
โสดละหนึ่งโสดละหนึ่ง
ใช่
ตัวละหนึ่ง
เอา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 คำนี้เอาคำนี้เอาคำนี้
ข่อยสิบ่โสดน้ำหมูซะบ่ บอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่ทันได้สำเนียงอยู่ดิเมื่อกี้นี่
เอาคำนี้ บัวบัวส
มันบ่ทันได้หวานแหม
บัวสวรรค์เจ้ากินเขาไป
มันต้องมีความหวานกันนี่เลย
บัวสวรรค์เจ้ากินเขาไป
มันจะยังสูงอยู่แหม
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันยังมันยังสูงอยู่
ไหมได้ไหม
มันยังไปออกเต็ปที่มันสูง
ได้ได้
ได้ทำไมทำได้มันไม่ได้
เกิน
เจ้าไปใส่มาว่าจั่งสิ
เจ้าไปใส่มามันจะ
เจ้าเจ้าบ่แม่นว่าเจ้ามาแต่ใส
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเจ้ามาไปใส่
อ่า
มือว่านมือก้อนมันต้องมีมาห้องอีก.
เจ้า